ฮะ อ่า
อ่า
ถึงมาแล้วโอเคพี่ก้อยห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับไลฟ์สดก่อนประมูลนะทุกวันพฤหัสที่สยามอินเตอร์การประมูลง่าย
ใครๆก็ประมูลได้
ๆผมโกครับแล้ววันนี้พิธีกรคนพิเศษของเราวันนี้พิเศษที่สุดเลยเพราะว่าเป็นพิธีกรที่สวยที่สุด
อ่า
โฆษกที่สวยที่สุดในสยามอินเตอร์การประมูลนะไม่มีอะไรจะอวยเท่านี้อีกแล้ว
ปฏิเสธยังไงล่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อก้อยค่ะ
พี่
ก้อย
อ่ะเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่าอ่า
เชิญครับเชิญครับ
รถเราเยอะ
อ่านี่เห็นไหมลูกค้ารถเข้าตลอดเวลานะได้ยินเสียงหรือเปล่าแต่รถอ้อมหลังนะครับนะไม่ให้บังหน้ากล้องนะ ก็พี่ก้อยวันนี้เรา เหมือนเดิมทุกสัปดาห์นะครับ
ยังไงดี พามาพาลูกค้ามาชมรถ
สามลานเหมือนเดิมลานที่สามเป็นไงพี่
ร้านที่สามประมูลรูปภาพ
อ่าแต่รถรวมๆกันเนี่ยสี่ร้อยคันลูกค้านะแต่ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้เรามีข่าวดีแล้วกัน
ใช่ อ่า
ก็เริ่มเป็นข่าวดีมามาแจ้งให้กับผู้ชมของสยามอินเตอร์การประมูลทุกท่านนะครับถ้าผู้ชมของสยามอินเตอร์การประมูลอยากอัปเดตตัวเองจากผู้ชมเป็นลูกค้า
ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อรถเสมอไป
นำรถมาส่งกับเราได้
ใช่ครับสามารถเอารถมาส่งประมูลที่สยามอินเตอร์การประมูลได้นะครับก็แบบมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยก็คือแบบรถที่เราประมูลกันทุกสัปดาห์เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่จะเป็นรถประเภทเขาเรียกว่า ซี ยู ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะซี
เป็นรถฝากขายรถพวกนี้นะครับก็จะขึ้นขายพร้อมๆกับรถที่ประมูลทั่วไปนะครับลูกค้าสิ่งที่ได้คืออะไรไม่มีเขาเรียกว่า
อ่า
ไม่ต้องเสียค่าที่จอดไม่ต้องเสียค่าขนย้ายไม่ต้องเสียอะไรเลย
อ่า
ลูกค้านะและลูกค้าได้เงิน จากการส่งรถเข้าประมูลกับเราแน่นอนนะลูกค้านะแล้วก็ที่แน่ๆก็คือลูกค้าจะประมูลรถกับทางเพจสยามอินเตอร์การประมูลฉะนั้นมันจะมีการ
แน่นอน
สามารถตัวลูกค้าเองสามารถอัปเดตสถานะของรถลูกค้าที่ส่งเข้าประมูลกับเราได้ใช่ไหมพี่เพราะว่ามีเพราะมีหน้าเว็บไซต์นะครับหรือสามารถสอบถามทีมงานได้แล้วก็ตัวรถที่ขายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยคือเราจะมีการไลฟ์สดจะมีการโปรโมทกันเป็นทุกสัปดาห์อยู่แล้วฉะนั้นรถลูกค้าเนี่ยขายได้แน่นอนและลูกค้าเราเยอะด้วย
ใช่ค่ะอัปเดตได้ตลอด อ่า ใช่ค่ะ ใช่เยอะมากเลยค่ะ
คือจะมีคนมาดูรถลูกค้าเนี่ยมากเป็นหลักร้อยคนแน่นอนนะครับ
โอกาสออกได้แน่นอน
ใช่นะก็ยังไงก็ใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้เขาเรียกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ใช่
หรือจะเป็นบริษัทองค์กรต่างๆที่อยากจะมีการนำรถออกไปเพื่อเอาเงินเข้ามาหรืออะไรก็ว่าไปนะครับถ้าต้องการจะมีการขายรถ
อ่า ค่ะ
มาฝากขายกับเรา
ได้ค่ะ
สยามอินเตอร์การประมูลนะครับลูกค้านะ
ฝากไว้ด้วย
วัน ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีตอนจบไลฟ์ลูกค้านะ
ค่ะ
โอเคไหม โอเคไหม เยี่ยมมากโอเคเดี๋ยวเราไปดู
โอเคไปดูรถดีกว่า
เดี๋ยวพี่ก้อยพาดูรถวันนี้ลูกค้านะก็นี่คือบรรยากาศรถนะพี่แต่ว่า
อ่า
เสียดายอย่างคือรถยังจัดไม่ค่อยจะเสร็จเท่าไหร่ตรงเนี้ยคือรถที่จะประมูลศุกร์หน้า
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันจะโดนย้ายออกไปนะแต่ว่าตรงเนี้ยคือเรายังบอกราคาไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้เป็นรถที่จะเข้าวันที่สิบสาม
ยังอัปเดตข้อมูลไม่ครบ
นะใช่แต่ว่าที่เห็นเลยนะพี่รถราคาหลักหมื่นเยอะเหมือนรอบที่แล้วที่มารีวิวแล้วอันนี้อย่างอันนี้ก็เป็นของวันที่หกก็คือ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ใช่ครับรอบวันที่หก กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะอันนี้ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งลำดับที่สามสิบสามพี่จ๋า เอ่อ เป็นรถอะไรวะ ฮอนด้า อ่าเยี่ยมเยี่ยม อ่ารถเมืองนะครับรถ Honda อ่า City แซด เอ็กซ์ หนึ่งจุดห้า ปีศูนย์แปดเยี่ยมมากพี่ดาสุดยอดนะครับนะของแท้นะฮะอันนี้เนี่ยเปิดเท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่สามหมื่นห้า
เยี่ยมมากช่วยกันทำมาหากินของแท้พี่นะครับนะรถ
หลักหมื่นลูกค้า
อืมรถคันนี้ก็ รถทุกคันเนี่ยบอกได้เลยว่าถูกต้องตามกฎหมายนะลูกค้านะก็ถ้าคันที่มีการเขาเรียกว่าภาษีขาดอะไรเขาก็จะมีการแจ้งนะแต่อย่างคันนี้ภาษีไม่ขาด
ใช่ค่ะ
ภาษีหลุดลูกค้านี่เกือบหลุดนี่เกือบหลุดจากกระจกแล้ว พอเราบอกเกือบหลุดจากกระจกแล้วนะลูกค้านะก็
ยังไม่หลุดพี่อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะก็ประมาณนี้ลูกค้านะเล่นมุกกันไปเดี๋ยวเช็คก่อนว่ารถเปิดได้หรือเปล่าไม่ได้ลูกค้านะ
แล้วขับได้ไหมพี่
อืมเขาบอกว่าขับได้นะอันนี้ลำดับที่สามสิบสามนะลูกค้าปีศูนย์แปดเปิดสามสิบห้าเองนะก็ลองดูใครที่สนใจนะครับมีอีกหลายคันเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันพี่ก้อย
ค่ะ
โซนรถหลักหมื่นเหรอพี่
อืม
น่าจะใช่ดู
ลูกค้าอยากดูรถรุ่นอะไรเดินเลยรถคันไหนบอกได้เลยเนี่ยอย่างคันเนี้ย
อ่ะ
ระดับที่สามสิบห้านะ ปีศูนย์เจ็ดนะเป็นอ่า เอฟ ดี Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด ลูกค้าเท่าไหร่พี่
สี่หมื่นเก้า
เยี่ยมพี่ของแท้พี่นะ
อ่า
คันนี้ก็เบาะหนัง
ต่างกันหมื่นหนึ่ง
อ่า เนี่ยอย่างรถอย่างคันเนี้ย
แล้วลูกค้าพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้นะ
ใช่ครับเยี่ยมครับพี่ติ๊บของแท้ฮะวันนี้ก็ลูกค้าสนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้อย่างคันเนี้ยคือเราจะมีการตรวจเช็คนะลูกค้านะอย่างคันเนี้ยไอ้กระจกด้านข้างคนขับเนี่ย มันมันมันเจ๊งมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เขาก็จะมีการบอกมาเลยว่าห้ามกดเพราะถ้ากดมันจะมี something ลูกค้าแสดงว่าเจ้าหน้าที่เรากดมาแล้วอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเขาก็เลยเขียนบอกไว้นะลูกค้าฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกรถทุกคันนะพี่ก้อยมีหมายเหตุใช่ไหมพี่ก้อย
อ่า ใช่หรือลูกค้าสามารถดูทางเว็บก็ได้เข้าไปเลือกลำดับเลือกดูรูปแล้วก็มันก็จะแจ้งหมายเหตุแล้วก็ ในส่วนของหมายเหตุต่างๆให้ลูกค้าเห็นว่ามันอ่าเป็นอะไรบ้างโดนอะไรมาบ้าง
<laughs> โหสุดยอดเก่งมากพี่ก้อย ไม่เคยเห็นพิธีกรคนไหนเก่งขนาดนี้มาก่อนเลย
ไปต่อเลยโก
<laughs>
<laughs> คันไหนดี
อ่ะอันนี้กระบะลูกค้าอันนี้ตัวแคปนี้น่าจะเป็น
อ่ะ
Toyota Vigo ลูกค้านะ
อันนี้ สี่สิบเอ็ด
เยี่ยมมากพี่ดาเยี่ยมมากปีสิบสามนะครับนะอันนี้ แปดหมื่นแปดพัน อืมเป็น ตัวอ่าตัว Smart Cab
แชมป์สมาร์ทแคป
สอง เจ็ด เจ เนี่ยพี่ก้อยถ้าอย่างรถพวกเนี้ย ราคา แปดหมื่นแปดพัน พี่ว่าอ่าขายได้ไหม
ขายได้ รถไม่มีแวตด้วย
โอ้ไม่แวดด้วย
ใช่
โอ้ไม่แวดนี้สบายเลยแจ่มเลยเป็นกำไรลูกค้าเลย
ใช่เรารถจบราคาไหนราคานั้น
ทำไมทำไมรถถึงไม่มีแวด บางคัน
รถบุคคลไม่มีแวต
อ๋อ ก็คือมันจะไม่เหมือนกับรถที่เป็นรถยึดมา ใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่า
ประมาณนั้น
คือรถที่เรา
คุณสุวิมลบอกว่ามียาริสตัว G หรือตัว E ไหมคะ
ยาริสมี
มี
โอเค
ถ้าลูกค้าดู
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนลูกค้า
เดี๋ยวพาเดี๋ยวถ้าเจอก็
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวบุก
เจอเพราะว่าต้องต้องเรียนอย่างนี้
เดี๋ยวแวะ
รถนะ
รถอ่ะ มันยังมาเลี้ยงมันยังมาจอดไม่หมดพูดพูดตรงๆเลยลูกค้าคือรถมันจอดไม่หมดนะครับก็จริงๆอ่ะรถมีสี่ร้อยคันแต่ตอนนี้ที่จอดที่เห็นเลยอ่ะ ถึงเจ็ดสิบคันหรือเปล่า
ยังมองอยู่ว่า
เพราะว่าเพราะตอนนี้เขาก็ยังจัดไม่เสร็จลูกค้านะก็
ใช่ยังจัดไม่เสร็จ
คือจัดกันทั้งคืนน่ะแหละอันนี้โหพี่ถูกมากเลยพี่จ๋า หมื่นห้า
หมื่นห้าคันนี้เปิดหมื่นห้า
เอาเงี้ยถูกกว่าถูกกว่ามอไซค์นะพี่นะ
ใช
ปีสองพัน่ห้าค่ะ
อืมปีศูนย์ห้านะครับนะ
ซื้อราคามอไซค์รถยนต์
ใช่มีหลังคามีแอร์นะลูกค้าแต่ว่าแอร์เย็นหรือเปล่านี่ค่อยว่ากันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปีศูนย์ห้า Vios หนึ่งจุดห้า อีนะครับนะ
อ่า
เอ ที ด้วยนะคะ
อืมเกียร์ออโต้นะครับลูกค้านะก็กระดำกระด่างแบบนี้แต่หมื่นห้าลูกค้านะ
อืม
เขาบอกว่าขับมาแสดงว่าขับได้นะครับลูกค้านะ
อุ้ยถ้าขับได้ก็
เออครับ
ได้อยู่นะ
ใช้ได้เลยลูกค้านะ
ราคานี้
เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศนะลูกค้านะ รถพวกนี้ยังไม่เข้าเดี๋ยวไปดูด้านนี้ดีกว่าอันนี้ได้เป็นลานสองอันนี้จะเป็นรถใหม่บ้างลูกค้านะ คือเราจะมีลานหนึ่งลานสองลานสามนะพี่ก้อยนะ
ใช่จ้ะ
ลานสามนี่รูปภาพอย่างเดียว
รูปภาพแบ่งโซนเป็นรูปภาพเลย
อืมคือจะแบ่งกันชัดเจนนะอย่างอันเนี้ยอันนี้อะไรเอ่ย คอร์สนะครับ
มีลำดับยังคะ
มีแล้วพี่ลำดับที่
ร้อยสิบแปด
สองร้อยสิบแปดไอ้ลานสองนี่จุดเด่นเขาจะเป็นยังไงพี่พี่พี่ก้อย
ลานสองก็รถรถสวยๆอยู่
ใช่ผมไม่ให้พี่เงียบหรอก วันนี้ผมจะให้พี่พูดให้เยอะ
ชวน อยากชวนพี่คุยใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นลูกค้าใหม่ครับก็
อ่าทำไมใช่พี่เราไม่ค่อยได้คุยกันมานานละ
ร้อยสิบแปด
ว่าในการเข้าประมูลนี่ต้องใช้อะไรบ้างครับ
อืม
เบื้องต้น
ปีสองพันแปดค่ะ
ลำดับไม่ตรง
ครับ
อ๋อเหรอ
ลำดับไม่ตรงลำดับไม่ตรงแต่ว่า รถคันนี้ อ่าเข้าพรุ่งนี้แน่นอนเพราะเขาเขียนบอกแล้วเปิดอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น เป็นอ่า Toyota Cross นะครับนะเป็นไฮบริดนะครับ
อืม
จริงๆรุ่นนี้ก็ที่เราเห็นเห็นกันก็ สามแสนมั้งซุปใช่ป่ะที่เราเจอกันบ่อยๆ
สามสี่แสนเนาะ
เออประมาณนี้ลูกค้านะก็
อืม
ลองเช็คในเว็บดูลำดับที่สองร้อยสิบแปดไม่ใช่สองร้อยสิบแปดหรอกเพราะว่าในในใบรายการสองร้อยสิบแปดมันเป็น Accord นะครับนะไม่รู้ลำดับเท่าไหร่ Accord โอเค
ใช่
อ่าอย่าลืมอย่าลืมคำถามนะฮะ
ฮะ ใครถามว่าอะไร
คุณพ่อน้องเนยบอกว่าการเข้าประมูลต้องทำยังไงบ้างเบื้องต้น น่าจะเป็นลูกค้าใหม่
ทำไงพี่ก้อย
จะเข้ามาดู
ก็พกบัตรประชาชนมาค่ะแล้วก็เงินมัดจำสองหมื่นบาทถ้ารถยนต์ก็มัดจำสองหมื่นบาทแล้วก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่หน้าร้านได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องๆทำการลงทะเบียนให้
อ่า
ออนไลน์ได้ไหมพี่ออนไลน์ได้ไหม
ออนไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ติดต่อช่องทาง
ใช่
Line แอดได้ at sia dot co dot th ค่ะ
อืม มันจะมีข้อมูลด้านล่างจออยู่แล้ว
ใช่
หรือถ้ารีบเลยพี่เอาแบบ ติดต่อมาปุ๊บได้ลงทะเบียนตอนนี้เลยลองโทรมาที่เบอร์ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตามนั้นลูกค้าตอนนี้น่าจะมีคนรับสายอยู่นะครับนะ
มีอยู่ค่ะ
เรียนเชิญเลยนะ
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นลานสองเหมือนกันนะอันนี้ก็อะไรอ่ะพี่มิวเอ็กใช่ไหม
อ่าร้อยร้อยยี่สิบสี่
โอ้ ลานสองลำดับที่ร้อยยี่สิบสี่ไม่รู้ลำดับตรงป่ะนะลูกค้านะไม่ตรงนะครับนะแต่ว่าหกแสนเจ็ดนะหกแสนเจ็ดนะครับ
ลองดู ไม่ตรง
ก็ลองมาดูนะ
อ่า
เอาเปิดได้ด้วยนะมาดู
รถครอบครัว
เบอร์บิโอ
ข้างในก็ใหม่อยู่โมบลิโอ
แล้วก็มาด้าสองมาสองคนเดี๋ยวเจอ
มาสด้าสอง มาสด้าสองอ่ะ
พอหาได้
แวบๆว่าอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ระดับหนึ่งล้านหนึ่งอ่ะมาสด้าสามแฮชแบ็กที่ที่ที่เห็นที่เห็นผ่านตามมานะแต่ถ้าเป็นโมบิลิ ครับผมว่าไงครับ ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นรถเก๋งหมดเลย
รถเก๋งส่วนรถเก๋ง
ราคาก็อยู่เนี่ยสองแสนกว่าลูกค้านะสองแสนสามแสนก็จะมีทั้งอัลติสมีทั้ง
อ่า
วีออสใช่เป็นโตโยต้าหมดเลยอันนี้ก็เป็นโซลานสองนะครับลูกค้านะก็จะเห็นว่าสภาพ ดูดีข้างหน้า
ดูดี
นะแต่ไปเดินโอ้เละเลยนะ <laughs> คัน
ดูดีดูดี
อ่ามันถึงถือว่ารถเดิมไม่ถึงมันมีรถที่เขาเรียกว่านิดนึงอยู่นะก็ ก็เรียกว่าเป็นรอยนิดนึงนะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นทุกคันนะลูกค้านะลองมาเช็คดูได้ใช่ไหมพี่ก้อย
อ่า มีหลายสภาพ
อืม
สวยๆหรือว่าแบบใช้รถใช้งานตามสภาพเลย
ไฮบริด ไฮบริดลูกค้าก็น่าจะเข้าแหละนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอื่นกันไปเดินดูรถถูกไหมพี่ก้อยนะ
ได้ลูกค้าก็สนใจเยอะรถถูก
ไม่ใช่หรอกพี่รถถูกมันล่ม
ๆ
ตรงนี้มันร้อน
โอเค
รถแพงเอามาจอดในแดด
เลือกแล้วใช่ไหม
เอออืม
ส่วนถุงมันล่ม
เออรถถูกอยู่ไหน <laughs> อยู่ในราคานั่นเลยนะครับนะ หยอกเล่นลูกค้าก็เดี๋ยวเราดูรถจริงๆรถเมื่อกี้ถือว่าแพงไหมพี่
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่า ราคาตามสภาพดีกว่า
เอาแวะหน่อย
ซึ่งสภาพมันสวยไง โอ้
มีไหมมีลูกค้าสนใจยาริสกันไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยมาด้าสองแต่ขอโทษพี่เข้าศุกร์หน้า ศุกร์หน้าไม่ใช่พรุ่งนี้นะศุกร์หน้าอีกศุกร์สิบสามนะครับนะก็เรียนเชิญมาด้าสองนี่เขาเขียนมาแล้วว่าสิบสามขีดสองนะครับนะศุกร์หน้าเจอกัน
ศุกร์หน้า สิบสาม
ร้านโอเค เหมือนมาด้าสองเลยสีแดงคันนั้น
อ๋อ
ห้า ลำดับที่ห้าลูกค้านี่คันนี้นะ
ชอบไหมสีแดงลูกค้า
อ่ะ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ตาไม่ดีนะครับนะ อันนี้ก็พวกเข้าวันไหนเข้าพรุ่งนี้นะลูกค้านะร้านสองลำดับที่ยี่สิบห้าน่าจะมีลำดับแล้วล่ะคันนี้นะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดเท่าไหร่วะ
อ่าคันนี้ปีสองปีสิบแปดค่ะ เปิดที่แสนเก้า
โหแสนเก้าเองพี่จ๋า
แสนเก้า
เปิดแสนเก้านะ ปีอะไรนะพี่
ปีสิบแปด
ปีสิบแปดแบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหมพี่ พี่ก้อย
ใช้ได้อยู่ค่ะ
ขายออกนะ
ออก
ออกอยู่แล้วนะครับอันนี้ confirm นะครับนะ
มาชมกันก่อนลูกค้ามาตรวจสอบด้วยตัวของลูกค้าเองได้เลย
อืมอันนี้ก็เป็น
ใช่
Mazda เขาเขียนไว้เลยว่า Mazda รุ่นสอง เฉยๆนะลูกค้านะ
โอเค
ก็เป็นเกรดดีลูกค้าเกียร์ออโต้นะไมล์อยู่ที่หมื่นสี่ ก็ซื้อได้นะพี่นะ
ไม่ไม่เยอะ
ไมล์ไม่เยอะไมล์ไม่เยอะไมล์ไม่เยอะ
เฮ้ยไม่น้อยอ่ะ แต่เราก็ไม่การันตีเลขไมล์
ใช่
ใช่
อย่างเนี้ยเขาบอกว่าขับได้นะลูกค้านะเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยขับได้แล้วก็
แต่พี่การันตีความสวยก้อยนะ
ขับได้แต่ไม่กุญแจ
อุ้ย
เอาดีๆนะ
ไปพี่ก้อยเรียนเชิญพี่เรียนเชิญพี่เชิญครับเชิญครับเอาคันไหนดีพี่
อันนี้รถถูกใช่ไหม
อ่ารถถูกรถถูกแต่นี้จบแล้วจบแล้วไปคันอื่นพี่ อันนี้ลานสองวันที่สิบเก้าพี่หลักหมื่นเอง ใครตามหากระบะหลักหมื่นเรียนเชิญนะครับ
อืมอันนี้ยังไม่ได้ล้าง
<coughs>
ตามสภาพเลยลูกค้ายังไม่ได้ล้าง
อืม เออ อันนี้อันนี้น่าจะลำดับไม่ตรง ลำดับไม่ตรงเหมือนกัน แต่ว่าเข้านะเข้านะแล้วหกหมื่นนะครับ
เข้าพรุ่งนี้เข้าพรุ่งนี้
เปิดหกหมื่น เป็นเอ่อ ดีแม็ก นะครับตัวแคปนะตอนครึ่งนะครับไฟเป็นโฉมข้าวหลามตัดละนะฉะนั้นน่าจะประมาณปีศูนย์หก up up แน่นอนนะครับลูกค้านะ
ค่ะ
อืมก็ซื้อได้ ซื้อได้
ว่าน้องอยากดูยาริสค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วจะพาไปให้ดูนะครับ
ยาริสเมื่อกี้ผ่านมาเยอะเลยพี่ดงเมื่อกี้ ดงฝั่งโน้นอะยาริสหมดเลย
ใช่ เดินเลยมาแล้วนะครับนะ วันนี้รถจอดไม่เยอะนะพี่เนาะน่าเสียดายนะครับนะ
ใช่เหมือนยังจัดกันไม่เสร็จอ่ะ
รถจอดไม่เยอะ อืมรถน่าจะเข้ามาติดกันนะครับตอนนี้พี่ดาไปเดินหาให้อยู่นะครับนะ
อ่า โอเค
เรามาดู
กระบะคันนี้ก็สวยนะ
ไหนพี่ลานลานสองนาทีสิบเอ็ดนะครับ
สีขาวสีนิยม
Ford Ranger ตัวสูงนะครับนะเปิดสามแสน ใช่พี่ก้อยขึ้นได้ไหมคันนี้
ขึ้นได้พี่ยังขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้นะเยี่ยมของแท้พี่
โอเค ไม่ต้องโหลดไม่ต้องโหลด
คันนี้เป็นเอ่อ Open Cab นะครับ Highlander สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล Plus
อืม
นะลูกค้านะปี ยี่สิบสี่เลยพี่รถใหม่นะแต่เปิดแค่
ปีใหม่ๆเลยลูกค้า
สามแสน นะครับ ซุปคันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่ ประมาณ
มีเกือบล้านนะ
พี่ก็ว่าน่าจะประมาณ เก้าแสน กว่าแต่ว่าเปิด สามแสน เองนะครับเดี๋ยวขอดูไมค์หน่อยนะ โหพี่ก้อย
เท่าไหร่
ไมค์หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งโหหลักหมื่นลูกค้าไม่วิ่งมาหลักหมื่นด้วย
ใช่ รถเอ่อสองปีปีกว่าๆก็ได้นะครับคันนี้นะ
อืม
ถือว่าถูกลูกค้าเรียนเชิญนะ
เผื่อสนใจเข้ามาชมได้พรุ่งนี้
ลานสองร้อยสิบเอ็ดด้านหลังก็เป็นฟอร์ดอีกเหมือนกันแล้วก็มีมาสด้านะครับ อืมอันนั้นตัวเก่าอยู่นะ ก็เปิดอยู่แค่เท่าไหร่เอง แสนเท่าไหร่ แสนแปดนะคันนี้
ลำดับที่สิบสอง
อืม
อ่า
เหมือนกันเลยเหมือนกับเมื่อกี้ก็จะเป็น Open Cab
อ่าอันนี้สีเทา
ตัวสูง สองจุดสอง เอ แอล พัท แต่เป็นปี สิบแปด นะครับลูกค้าก็เหลือแสนแปดนะไมค์ก็
ค่ะ
ชมเก่าชมใหม่
อ่า
ตัวเก่าละ
อันนี้เก่าอันนี้ใหม่
เออ
เลือกเอา
ใช่ นะครับนะก็ราคาไม่ได้ต่างกันมากนะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่อันแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าไมค์มันเอ่อ
เอาสีต่อหน่อย
ไมค์มันแค่ แปดพัน เออแปดเออแปดหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นโอเคแปดหมื่น ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เพราะปีสิบแปดแล้วอืม
อืม ก็ยังหลักหมื่นอยู่ถ้า ลดหลักไม่หลักหมื่นอ่ะถือว่าได้
ถือว่าได้นี่เห็นไหมกูรูของจริงลูกค้าขี้อวยชิบหายลูกค้านะขี้อวยนะ
ค่ะ <laughs> มา มาดูก่อนเชิญให้มาดูก่อนพวกนี้ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากัน
เฮ้ยพี่ดาไปหายาลิสอย่าบอกนะว่าพี่ดา
อ๋อที่ของที่ลูกค้าขอดูยาริสเมื่อกี้เขาอยากซื้อไปขาย
อ๋อ
แล้ว
นู่นไงนู่นไงนู่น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 
ไม่ได้อยากเห็น
นู่นเหรอยาริสอ่ะ อ๋อใช่
เอาจริงๆปกติรถมันจะเยอะจริงนะแต่วันนี้แบบรถน้อยหมายถึงว่ารถจัดมาแล้วน้อยนะลูกค้านะ
อ๋อไฟมองผิด
เออ อันนี้ คู่นี้นี่ วีออสคู่เลยใช่ไหมเนี่ย ใช่นะครับ วีออสคู่นะก็ลำดับที่สิบห้าล้านหนึ่งกับอันนี้ลำดับที่เท่าไหร่ขอดูหน่อย ลำดับที่สิบสอง นะ สีเหมือนกันเลยนะขอดูหน่อยสิบห้ากับสิบสองนะครับ
ค่ะ
ราคาโอ้ถูกมากนะ
เท่าไหร่
สิบห้ากับสิบสองพี่ดา ลำดับที่สิบสองนี่เป็น หนึ่งจุดห้า อี ปีสิบห้านะครับ อืม
อันนี้ หนึ่งจุดห้า เจ ปีสิบเจ็ด
ปีสิบเจ็ดนะอันนี้ก็ตรงพี่ก้อยนี่เท่าไหร่แสน แสนสองห้านะครับ
แสนสองห้า
ส่วนอันนี้แสนหนึ่ง ถือว่าราคาปีมันต่างกันอยู่แล้วนะแล้วก็ราคาก็ต่างกันลูกค้าก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยอย่างอันนี้ก็จะล้อเดิมอันนี้ก็แต่งซิ่งมานิดนึงก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับนะสภาพก็เหมือนกันเอ้ยมีอินโนวาด้วย
ค่ะ อืม อ่าพาไปดูกัน
อืมแต่ไม่เห็นเลย
นี่ดาดาบอกว่าพรุ่งนี้ร้าน
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้ร้านไหนครับ
พรุ่งนี้มีสามลานค่ะลูกค้า
สำนักงานใหญ่
มีสามลานด้วยกันพรุ่งนี้ลานหนึ่งลานสองจะเป็นรถขับเข้าลาน
โอ้ยาริสตัวเก่าหลักหมื่น
ส่วนลานที่สามจะเป็นประมูลรูปภาพ
อืม อืม เดี๋ยวเราไปดูยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวปี สองพันสิบ กันแต่ตอนนี้เราอยู่ที่อินโนวาลูกค้านะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอินโนวาลำดับที่
เก้า
เก้าล้านหนึ่ง เอ่อ สองจุดแปด จี ปีสิบเก้าครับ
อ่า เปิดสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืมสามหนึ่งเจ็ดนะพี่ก้อยไมล์อยู่ที่สองแสนสี่
จ้า
อืมก็รถก็ขับใช้งานก็รถใช้งานแต่ว่า
อ่า ก็ขับใช้งาน
พูดถึงอินโนวาบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างทนลูกค้าแล้วก็ ก็ใช้ไปเถอะลูกค้าอินโนวาทน
ค่ะ ปีก็ไม่ขี้เหร่อยู่ปีสิบเก้าก็ได้อยู่
ใช้งานคุ้มค่าอยู่แล้ว อืมแล้วก็เนี่ย ปองปองเลยใช้ได้ลูกค้านะอืม
ดูบนร้านก็สวยนะ ยาริส
เรียนเชิญลูกค้าคันนี้นะ
ค่ะ
ไปดูบนร้านก็ได้นะดูบนร้าน
มีพี่ตัวเก่าเห็นแล้วหลักหมื่นด้วยอันนั้น แคปโฟลูกค้า พี่ก้อย
ลำดับที่แปดล้านหนึ่ง
เออเราไม่ต้องไปไหนไกลแล้วรถมันน้อยเราก็ดูแม่งใกล้ๆหน่อยพี่ไม่ต้องดูข้ามแล้ว อันนี้ หนึ่งจุดเก้า ก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับปีปีอะไรเอ่ย ปีสิบแปด
ปีสิบแปด
ยังเป็นเขาเรียกว่าโฉม หนึ่งจุดเก้า น่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวแรกใช่ไหมเพราะไฟเขายังไม่ ยังไม่ยังไม่หลีมากนะครับ
เปิดแสนสี่หมื่นแปดพันจ้ะ
แสนสี่หมื่นแปดพันปีสิบแปด
อืม
แล้วก็แต่งมาแล้วแต่เป็นแคปโฟ
อ่า
พี่ก้อยว่าคันนี้จบไหม
คันนี้เหรอ
อืม
ก็น่าจะจบอยู่นะ
ผมก็คิดว่าน่าจะจบเพราะไมค์มันเอาแต่ไมค์มันก็หลักแสนแล้วล่ะนะ
อืม
ลองมาดูลูกค้านะคันนี้นะ
ลองมาดู
อืมลองมาดู
ได้เลย
ซื้อใช้ใช้ได้
ถ้าไม่มีคนสู้ลูกค้าก็ได้ราคานี้เลยนะ
อืมเพราะว่ามันไม่มีเท่าที่ดูในใบรายการตอนนี้ไม่มีหมายเหตุอะไร
ค่ะ
นะครับน่าจะใช้ซื้อได้ปกตินะคันนี้นะ
สวิฟตัวนี้ก็สวยนะ
อืมกระเถิบมาเจ็ด
อืมรถเล็กๆลูกค้าก็
สวิฟหนึ่งจุดสอง จี แอล
ยังเป็นรถที่น่าใช้นะ
ตัวนี้ปีสิบสี่ค่ะ แล้วหลักหมื่นด้วย
ปีสิบสี่ เปิด สี่หมื่นสี่พันไมล์สองแสนปีสิบสี่
อ่า
เกรดซีด้วยนะ
แบบนี้นี่ถ้าปกติสวิฟถ้าขายในร้านนี่ออก
อืม
ขายดีไหมถือว่าขายดีไหม
ก็ก็ได้เรื่อยๆนะ แล้วหลักหมื่นด้วยสี่หมื่นสี่
อืม คันนี้ผมว่า
ขับได้ก็ถือว่าถือว่าได้แหละ
ผมว่าจบ หัวจบคันนี้นะครับ
แล้วเกรดซีด้วยนะ
ใช่โครงสร้างหลักๆก็คือยังดีอยู่
อืม ซื้อใช้งานได้อยู่ลูกค้านะอันอันนี้ก็
อ่า
ดีแม็ก อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อันนี้ตัวแคป
อืมเป็นตัวแคป
ตัวนี้ปีสิบเก้าค่ะ
แต่ง
นี้
แต่ไม่รู้ว่า X Series เปล่า
สองแสนสองแสนเจ็ดพัน
X Series แล้ว ปีสิบเก้าครับเปิด สองแสนเจ็ดพัน นะ
ค่ะ
เป็น
ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ไมล์ไม่เยอะเลย
ไม่ไม่เยอะลูกค้า
แต่ว่าเราก็ไม่การันตีว่าแท้ไม่แท้นะแต่ไมล์มันมาอย่างเท่านี้ก็เท่านี้ลูกค้านะก็เปิดได้นะเป็น
ใช่ ใช่แล้ว
X Series นะครับ
อ่ะชมภายในกันหน่อย
ข้างในเขาก็จะก็จะเป็น X Series นั่นแหละเป็นเกียร์แมนนวลลูกค้านะ อืมก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็เรียบร้อยไปนะลูกค้านะแล้วก็ให้ลูกค้าดูให้หมดนะครับนะ ก็ใครที่ตามหาอยู่อันนี้ก็เป็น Open Cab นะ เรียนเชิญหอมด้วยหอมเฉย
หอมหอมอะไรครับ
ฮะ หอมรถ
รถใช่ไหม
ใช่หอมรถ
หอมรถ
แน่ใจ
หอมรถสิ
เออหอมรถเลยพี่จบแล้วจบแล้ว
เอาหอมรสหอมรสหอมรสหอมจริงด้วย
คุณนินบอกว่า
เหลือง
Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ แต่เมื่อกี้เห็น Accord แวบๆใช่ไหม
ผ่านเมื่อกี้แหละ
มี
อ๋อ
ก็มีลูกค้า
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อยู่อยู่นู่นเลยนะ
<laughs> โอ้
<laughs> อันนี้วีโก้สี่หมื่นลูกค้า
เดี๋ยวถ้าเจอก็จะแวะให้
นะ แล้วก็อันนี้อะไรเอาติดใช่ป่ะเจ็ดหมื่น ราคาก็ ดีลูกละ
ตัวนี้สิบสามค่ะ
เออราคาดีลูกค้านะ
อ่าหลักหมื่นอีกแล้ว
กับที่สิบ
หมื่นค่ะหลักหมื่น
ก็ เอาติดจริงเป็นรถที่ถูกนะ ถูกเสมอมาลูกค้าถ้าถ้าถ้า
อืม
ดี เอส เอ นะ ใช่ไม่ค่อยเจอ
ถ้าใครชอบรุ่นนี้
คือความที่เอาติดภาพจำมันเป็นมันเป็นแท็กซี่อ่ะฟูเกินแบบหยาบๆนะครับก็
อืม
ราคามันส่วนใหญ่ที่ เอส เอ ราคามันถูกผมก็ไม่รู้ทำไมแต่ว่าคุณภาพเขาดีลูกค้าใครที่ไม่ได้ติดอะไรและชอบเอาติดก็เรียนเชิญ เจ็ดหมื่น เองเนาะ
ค่ะ
ใช่
อืมปีสิบสามนะครับนี่อะไรเหมือนไททันเลย อันนี้อันนี้เราแทบจะเดินสวนขึ้นมาระดับแรกๆแล้วนะพี่พี่จ๋า
ค่ะไททันพลัสค่ะครับ
อันนี้ลานหนึ่งค่ะ
ปีสิบสี่ค่ะ
ปีสิบสี่เปิด เก้าหมื่น
ใช่ค่ะ
อืม กระบะเก้าหมื่น
อืมตัวตัวแคบนะตัวแคบสูงนะแต่ว่าล็อกเสียดายจังไม่ได้ดูเลยนะครับนะ
แมนนวลนะตัวนี้
คันนี้ก็เกรดซีลูกค้า
อืมเก็บมานู่น ซื้อได้นะพี่อย่างนี้
โครงสร้างยังได้เลย
อืม กระบะหลักหมื่นมีจริงลูกค้าปีสิบสี่นะ ไม่แค่ไม่แสนกว่าไอ้แสนแปดกับสองแสนแต่เก้าหมื่นอ่ะเรียนเชิญ
ยาริสที่ลูกค้าถามหา
อ่า
จริงๆอ่ะเรามีจริงๆอ่ะในรายรายการอ่ะเห็นแวบๆว่ามียาริสหลายคันนะแต่ว่ามันมันไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้คือระดับที่สองแล้วเราไม่แพงเลยนะ
อ่า
<coughs> หนึ่งจุดห้า
คันนี้
ปีสองพันสิบ
ปีสอง ปีสองพันเก้าจดสองพันสิบ
อืม
อุ้ยหลักหมื่นนะ
ใช่รถปีปีลึกแล้วลูกค้านะเปิด
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพัน นะ เออ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ลูกค้าต้องยังไงพี่
ทักไลน์แอด
ใช่
สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลย
แล้วต้องรีบเพราะอะไร
พรุ่งนี้มาที่ลานเลยดีกว่า พรุ่งนี้
ใช่มาร์คเราประมูลกี่โมง
ประมูลสิบโมงสิบนาทีค่ะ
พี่ก้อยอยู่ร้านไหนครับ
เดี๋ยวต้องลุ้น
อ่า
ยังไม่ได้จัด
อ่าเอาเป็นว่าลูกค้ารีบมาเพราะว่าลำดับที่สองเราประมูลเท่าไหร่นะพี่กี่โมง
สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
ฉะนั้นต้องมาก่อนสิบโมงให้ได้เพราะว่า
ใช่ลูกค้ามาตั้งแต่เช้าได้เลยแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ยมาชมรถกันก่อนได้เลย
ใช่ต้องมาลงทะเบียน เผื่อมาดูรถรุ่นอื่นๆที่ที่จัดไว้แล้วนะครับจะได้มามาตัดสินใจถูกแต่คันนี้มันระดับที่สองนะครับรีบนิดนึง
ค่ะ ใช่อยู่คันแรก
แล้วคือ คันแรกๆคนก็สู้กันดุอยู่ลูกค้านะก็เรียนเชิญเปิด สี่หมื่นห้าพัน นะ
ๆได้
ดูระดับที่หนึ่ง
อ่ะ
Mazda สาม Hatchback
จอดรอกันอยู่แล้ว
ห้าประตูรู้สึกจะแสนกว่าแสนสองพัน
ปีสิบห้าค่ะ
แสนสองพัน
แสนสองพัน
จะบอกว่ารถสิบปีก็ได้จะบอกว่ารถสิบเอ็ดปีก็ได้ลูกค้าคันนี้นะ
อ่า
อืม
ใช่เลย ปีสิบสี่
ไม้เนี่ยแปดหมื่น แปดหมื่นห้าเป็น Mazda สามเลยนะลูกค้าไม่ใช่ Mazda สองนะ
อืมไม่หลักหมื่นอีกแล้ว
อืมไม่หลักหมื่นนะ แสนสองพัน ถือว่า ราคาดีไหม พี่ก็ว่าคันนี้จบไหม
จบ
คิดว่าเขาจะสู้กันไปถึงเท่าถึงกี่บาท
แสนกว่านี่แหละ
เออ ไม่น่าก็ไม่น่าจะยันสองแสนลูกค้านะ
แสนกว่านี่แหละแต่คิดว่าจบ
ก็น่าจะแสนกว่า
อ่า
เออเออเออจบอยู่แล้วจบอยู่แล้วจบอยู่แล้ว
ลูกค้าต้องมาไวๆนะเปิดคันแรกเลยคันนี้
อาจจะไม่เกินสองแสนด้วย
ตามสไตล์สยามอินเตอร์ลูกค้าเขาจะเอารถที่ เป็นที่ต้องการของตลาดหรือรถสวยไว้อันดับแรกๆเสมอนะลูกค้านะจอดโชว์
เออ
ข้างหลังๆนี่ ไม่อยากจะพูดแต่แต่แรกๆสวยก่อนสร้างภาพลูกค้า
ไม่อยากจะพูดจริง
มันจะมันจะไปสวยทีหลังๆเลย
ๆค้าค้ากันผสมกัน
อ่า อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแอบแอบไว้
เราเรายำรวมพี่
อืม
ไม่สวยเรายำรวม
ยังไงก็ใครที่สนใจลูกค้า เรามีเว็บไซต์นะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท sia.co.th ไปเช็ครายการกันได้นะลูกค้านะเอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่บอก
หมายถึงตอนนี้ใช่ไหม
โอเค สี่โมงสามหกปิดแล้วก็ได้เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีลูกค้า เรามีเขาเรียกว่าจริงๆมันมันก็มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเขาอยากให้เรามาประชาสัมพันธ์อีกทีนึง
ค่ะ อ่า
สำหรับคนที่เป็นผู้ชมของเราเนี่ยที่ได้ดูไลฟ์นี้นะครับ
ค่ะ
บอกต่อกันไปเลยก็ได้นะเป็นโอกาสที่ดีเลยก็คือสามารถเอารถมาฝากประมูล
ใช่
ใช่ไหมที่ที่สยามอินเตอร์การประมูลได้นะครับนะข้อดีอ่ะจริงๆอ่ะถ้าให้พูดแบบจากประสบการณ์เลยคือ
ค่ะ
คนมาเลือกสินค้ามาเลือกดูรถพี่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะครับนะราคาประเมิน มันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าตัวรถเนี่ยมันมันโอเคสภาพมันดี
อ่า ใช่
ยังไงราคามันขึ้นแน่นอนนะครับนะลูกค้าแย่งกันแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกคนมาดูเยอะคนตัดสินใจเยอะไม่ใช่แบบใครคนหนึ่งที่มาตัดสินใจว่ารถรถพี่มันต้องเท่านี้ราคาเท่านี้แต่เป็นลูกค้าเรานะครับนะฉะนั้นก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาได้แน่นอนแล้วก็ ขายได้จริง แล้วก็ได้เงินจริงนะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์ของสยามอินเตอร์ก็ผู้ติดตามรวมกันกว่าห้าล้านคนยังไงรถลูกค้าก่อนประมูลต้องผ่านตาลูกค้าของเราแน่นอน
ใช่ อ่า ต้องมีคนที่สนใจอ่ะ
เออต้องมีคนสนใจแน่นอนก่อนมานะลูกคุณพี่จ๋าฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปนะใครก็แล้วแต่หรือจะเป็นองค์กรไหนที่อยากจะส่งรถ
อ่า ใช่ อืม
เรียนเชิญเลย
ค่ะ
ถ้าดูอยู่โทรมาได้เลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งโทรมาสอบถามกันได้นะครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะพี่นะ
อ่ะ ต้องไปก่อน
ผมกับพี่ก้อยก็ลาไปก่อนใครอยากเจอพี่ก้อยพรุ่งนี้ก็สักลานหนึ่งแหละในสามลานนี้นะครับนะ
อ่ามาเจอกันได้เจอกันแน่นอนพรุ่งนี้
อ่าแต่นี้ไปละสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปละไปไปละไปแล้ว
คิดจะซื้อรถมือสองนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้แหล่งต้นน้ำประมูลรถทุกประเภททุกสภาพทุกราคาที่คุณมองหาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ราคาเริ่มต้นหลักพันรถยนต์เก๋งกระบะทุกราคาที่ถามหาและรถสิบล้อหางพ่วงหัวลากหรือรถบัสเน้นนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้อย่างมหาศาลการันตียอดขายกว่าหมื่นๆคันต่อปีมีสาขาทั่วประเทศประมูลง่ายๆทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์มองหารถมือสองไว้ใช้งานไม่ต้องไปที่ไหนไกลสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 อย่าลืมโทรนะ